ทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราพามาดู อ่าดูดูนี้ขึ้นไหมครับ ลองดูดิ สวัสดีนะครับ วันนี้เราพามาดูโครงบ้านสำเร็จรูปของเรานะครับ ผมที่ เราใช้ ระบบเชื่อมประกอบนะครับผม กับ ใช้วิธีการ แยกชิ้นส่วนไปประกอบหน้างาน ขึ้นไหมครับผม ขึ้นไหมขึ้นยัง อ่ะเดี๋ยวขอดู สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ สวัสดีนะครับผม เดี๋ยวดูนะ ขึ้นยัง มีคนเข้ามาไหมยังเลยนะ
เป็นคนแรกที่จะ ที่จะแสดงความคิดเห็นวิดีโอ
เอาเราก็ทักไปดิ เราก็กดใจเราก็กดนี่ไป
ซึ่งเราคนเดียว
อืมก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดให้น้องเข้าด้วยดิ เปิดนี่นี่ด้วย สวัสดีครับพี่ๆทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ วันนี้เราพามาดู โครงบ้านสำเร็จรูปนะครับ ที่เรา มีอยู่นะครับ ผมก็เป็นโครงบ้านที่ เป็นแบบน็อกดาวน์เป็นระบบน็อกดาวน์โดยใช้แยกชิ้นส่วนไปประกอบหน้างานนะครับผม เดี๋ยวนะเราดูดูคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับ มีมีไหมทำไมนี้ไม่ขึ้นเลยอะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
มันยังไม่มีใครคอมเมนต์ไงเดี๋ยวเรา
เออ เอาเหรอ แล้วทำไมไม่มีคนอ่าเขาเรียกมีการเคลื่อนไหวในไลฟ์เลยอ่ะเราลอง กดอะไรมันจะขึ้นบ้างไหมเนี่ย สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราพามาดูโครงบ้านอ่าที่เราตัดเชื่อมประกอบเองมีไหมฮะไม่มีเรายังไม่มีเลยนะอ๋อโครงสวยขอบคุณมากเลยครับอ๋อมาละถ้าถ้าถ้าเกิดว่ามีคนคอมเมนต์จะ อ่าถึงจะมีขึ้นนะครับผมก็ พี่ๆท่านใดสนใจก็ลองทักเข้ามาแล้วก็สอบถามพวกเรานะครับผมพวกเราเป็นร้านจำหน่ายเหล็กรูปพรรณแล้วก็ รับสร้างบ้านนะครับผมตอนนี้ก็ ยังยังไม่มีคนเข้ามาใช่ไหม น้องแกนเข้าแกนได้ เข้ามาเข้ามาหน่อย นะเข้ามากดใจหน่อยครับ เข้ามากดแชร์ไลค์หน่อย สวัสดีครับผมก็ อ่ามีมีสองคนนะครับอ่าสี่เหรอยังไม่เห็นเลย เห็นสี่เหรอครับ วันนี้เราก็พามาดูโครงบ้านที่เราอ่ามีจำหน่ายอยู่นะครับผมก็เป็นโครงบ้านที่มีขนาดสามคูณหกเมตร อ่าสามเมตรคูณหกเมตรทรงจั่วนะครับของเรานี่มีทรงโมเดิร์นทรงจั่วแล้วก็ทรงคอนเทนเนอร์นะครับผมหรือเป็นงานที่พี่ๆสั่งเราตัดเชื่อมประกอบนะครับเราแต่แต่ว่าอันนี้เนี่ยโครงสร้างเป็นโครงสร้างใช้ ระบบน็อกดาวน์แยกชิ้นส่วนไปประกอบหน้างานนะครับผมก็ บอกได้เลยว่าราคาประหยัดนะราคาโครงสร้างหลังนี้ก็อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดใบเทาเท่านั้นเองนะครับพี่ๆนะ ฝนฝนลงไหมน้อง ฝนลงมาแล้วเนาะ โอ้ แม่ อ่าสวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนนะครับเราก็พามาดูโครงบ้านสำเร็จรูปที่ เอ่อเรามีกันอยู่สองแบบนะครับผมแบบแรกก็เป็นแบบ เชื่อมประกอบนะครับผมอีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบใช้แยกชิ้นส่วนไปโดยการใช้น็อตประกอบนะครับผมก็พี่ๆท่านใดสนใจ แบบไหนก็ลองทักมาหาพวกเราได้เลยนะครับผมของเรานี้เป็นช่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า ทำเกี่ยวกับงานเชื่อมงานเหล็กแล้วก็ผลิต แผ่นผนังสำเร็จรูปนะครับผมผนังไอโซวอลนะครับพี่ๆนะ มีมีเข้ามายังครับ เงียบเลยนะ โอ้ช่างเงียบ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ อสอบถามได้เลยนะครับเพราะว่าของเรานี่ผลิตบ้านสำเร็จรูปนะครับผมพร้อมอยู่เลยบ้านเย็นทุกหลังเลยนะครับผมเป็นบ้านที่สร้างด้วยผนังไอโซวอล เป็นผนังเดียวกับ เป็นบ้านที่สร้างด้วยผนังเดียวกับร้าน ร้านสะดวกซื้อนะครับผมต้องบอกว่าบ้านเย็นทุกหลังเลยนะครับพี่ๆนะ อ๋ออันนี้คือเป็น แอปแดง ก็มีแอปแดงก็มีนะครับผมก็ พี่ๆท่านใดสนใจก็ตอนนี้ ตอนนี้ก็ฝนลงมาแล้วเนาะ อ่าฝนลงมาแล้วนะครับพี่ๆก็อ่าผมก็ เข้าร่มนิดนึงแล้วก็ สักครู่นี้เราเราไลฟ์ไปในแอปดำไปแล้วนะ นะครับผมวันนี้เราก็ลองลอง เข้ามาไลฟ์ใน แอปแดงนะครับผม กับ แอปฟ้านะครับผมพี่ๆสว่างกว่าไหม
รถรถรถไปจอดดูบ้านเพียบเลย
นะ อ๋อตอนนี้ก็มี ลูกค้าเข้ามารอดูบ้านของเรานะครับเต็มไปหมดเลยฮะ เออก็ พี่ๆท่านใดสนใจงานของพวกเราก็ทักมาได้เลยนะตอนนี้ มีฝนตกลงมาปล่อยๆนะผมอ่า ก็ลองลองเข้าไปดูที่หน้าช่องของเรานะผมช่องของเราก็ อ่าเขาเรียกว่า ชื่อ นะครับผมโชค Tawee ค้าเหล็กเนี่ยเราผลิต เขาเรียกว่าโครงบ้านสำเร็จรูปนะครับแบบนี้แล้วก็
ครับราคาเท่าไหร่
มีบ้านที่เป็นบ้านสำเร็จรูปพร้อมอยู่บอกได้เลยว่าเย็นสบายทุกหลังเลยนะครับเพราะว่า
ถาม
อ่า
เท่าไหร่
อ่า พี่โอถามมาว่าราคาก็มีตั้งแต่ยังหลังยังสามหลังที่อยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับผมราคาห้าสิบเก้าใบเทาก็มีนะ บ้านหลังหนึ่งราคาห้าสิบเก้าใบเทาเป็นบ้านที่สร้างด้วยผนังไอโซวอลนะครับอันผนังบ้าน แบบผนังร้านสะดวกซื้อนะครับผมต้องบอกว่าบ้านเย็นทุกหลังเลยตอนนี้ก็ แหมเสียดายนะผมจะพาไปดูใกล้ๆตัวนี้ก็ฝนลงมาปล่อยๆแล้วนะครับวันนี้เราพามาดูโครงบ้านตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเป็นโครงบ้านที่ แยกชิ้นส่วนไปประกอบหน้างานนะครับสะดวก ในพื้นที่แคบๆรถเข้าไม่ได้ เราก็แยกชิ้นส่วนโครงสร้างไปประกอบเองที่ ที่บ้านลูกค้าหรือจะเป็นบ้านในสวนหรือเป็น ทำรีสอร์ทใช่ไหมห้องเช่า เป็นคาเฟ่หรือเป็นร้านค้าหรือว่าเอาไปทำเกี่ยวกับ เขาเรียกว่ามีบ้านหลักอยู่แล้วเราอยากได้บ้านหลังที่สองเป็น ห้องรับรองนะผมเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่ามีญาติพี่น้องมาก็เอาไปทำได้หมดเลยนะครับพี่ๆนะโครงสร้างอันนี้ราคาแค่ยี่สิบเจ็ดใบเทาตอนนี้เป็น เป็นแบบน็อกดาวน์แยกชิ้นส่วนไปประกอบแล้วของเราก็ยังมีเป็นโครงสร้างที่เราออกแบบตามแบบลูกค้าลูกค้าสามารถจะกำหนดไซส์กำหนดขนาดต่างๆนะครับผมตามตามแบบตามรูปทรงอย่างเช่นโมเดิร์นหรือเป็นทรงจั่วนะครับเราก็จะทำงานแบบ คือให้โครงสร้างงาน ให้คานพื้นให้เหล็กที่เป็นไซส์ใหญ่ อย่างเช่น งาน งานคานพื้นเนี่ยบ้านเนี่ยเราจะให้เหล็กหกคูณสองนิ้วเลย ไซส์ใหญ่ๆแล้ววิธีการเชื่อมเราจะใช้ การเชื่อมแบบ ซี โอ ทู เชื่อมแบบแข็งแรงแล้วก็ซึมลึกไปถึงอีกฝั่งหนึ่งของชิ้นงานเลยนะครับอ่าถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปดูผลงานของเราได้นะครับที่ อ่าแอปดำ นะครับแอปดำเนี่ยชื่อว่าโชค Tawee ค้าเหล็ก เรา อ่าจำหน่ายเหล็กรูปพรรณแล้วก็รับสร้างบ้าน นะครับรับสร้างบ้านแล้วเรามีโครงบ้านราคาประหยัดนะครับผมโครงบ้านราคาจับต้องได้มีแบบ อ่าแบบน็อกดาวน์ แยกชิ้นส่วนไปประกอบเองนะครับผมราคาแค่ ยี่สิบเจ็ดใบเทาแล้วก็ยังมีบ้านที่เราทำแบบอ่าคือ เชื่อมประกอบนะเป็นระบบเชื่อมประกอบนะก็คือจะแข็งแรงมากเลยใส่เหล็กให้ถี่ยิบเลยคานพื้นเนี่ยเป็นเหล็กใหญ่นะครับผมคานพื้นนี่หกคูณสองนิ้วเรายังมีบ้านหลังใหญ่ๆนะผมบ้านไซส์ประมาณ สามจุดห้าคูณแปด เมตรเราบอกได้เลยว่าบ้านเย็นทุกหลังเลยของเรานี่เป็น ผนังไอโซวอลนะครับผมหลังคาก็เป็นหลังคาแบบ อ่าเขาเรียกหลังคา snap lock หลังคาซ่อนสกรูนะไม่มีสกรูโชว์บนหลังคาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถูกซ่อนหรือว่าครอบทับเอาไว้บ้านของเราก็จะทำให้อ่าไม่รั่วแน่นอนเลยนะครับพี่ๆนะ แต่ตอนนี้มีเข้ามากี่คนแล้วครับผม
สี่
มี โอ้เยอะแยะเลยนะครับสี่ห้าคนนะครับพี่ๆวันนี้เราเริ่มไลฟ์กันวันแรกนะครับผมวันที่วันสบายๆมีฝนพรำๆปล่อยๆนะครับผมก็ อ่าเราก็เพิ่งเริ่มเริ่มมาทดสอบนะฮะทดสอบลองลองอ่าไลฟ์ดูนะครับผมก็ อ่า
ท่าเรือ
แชร์ได้ไหมครับ
บางเพจเขาห้ามแชร์
จริงป่ะ อ๋อไม่ไม่คน
ใช่บางกลุ่ม บางกลุ่มเขาห้ามแชร์
อ๋อเราก็เลือกแชร์ที่กลุ่มที่เขาให้แชร์สิครับ อ่าสวัสดีครับ พี่ๆทุกคนเลยนะครับ ของเรานี่ เป็นช่องเกี่ยวกับรับสร้างบ้านนะฮะเราอ่าเราผลิตผนังไอโซวอลนะผนังที่สร้างอ่า สร้างบ้านแล้วบ้านเย็นทุกหลังเลยนะฮะเพราะว่ามีฉนวนกันความร้อนนะครับผมเป็นเกรดแบบไม่ลามไฟนะโฟมแบบอ่าเขาเรียกว่ามีมีฉนวนกันความร้อนอยู่ตรงกลางแล้วประกบด้วยแผ่นอลูซิงค์ก็คือแผ่นเมทัลชีทนั่นเองนะครับผมอ่าเมื่อเรานำมาสร้างบ้านเนี่ย ประกอบง่ายนะฮะติดตั้งง่ายบ้านเสร็จเร็วแล้วก็ประหยัดงบประมาณในการก่อสร้างทำให้บ้านเย็นนะครับผมป้องกันความร้อนป้องกันเสียงรบกวนแล้วก็ผนังของเราเนี่ยยัง เขาเรียกว่าเป็นเกรดแบบไม่ลามไฟแล้วยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะ <coughs> ไม่มีฝุ่นนะครับไม่มีสารที่เป็นอันตรายนะครับผมก็ผนังน่าใช้มากเลยแต่จริงๆแล้วเราอยากจะพาไปดูบ้านนะครับที่เตรียมส่งลูกค้าในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็อยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ฝนปล่อยๆนะฝนตกมา ก็ไม่หนักเท่าไหร่แต่ว่าก็จะเปียกอุปกรณ์นะครับก็เลย ให้ดูแค่เป็นโครงสร้างแล้วก็เป็นบ้าน เป็นบ้านประมาณนี้นะครับผมบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ ของเรานี่ทำสร้างบ้านรับสร้างบ้านตาม แบบลูกค้าตามขนาด ตามความต้องการของลูกค้านะตามพื้นที่ ก็เลยจะบอกว่า ราคาเนี่ย คือมีหลายแบบนะเพราะว่าขึ้นอยู่กับ ลูกค้าอยากได้สเปคไหนออปชั่นไหนเพิ่มเติมกัน เหมือนอยากได้หน้าต่างกี่ช่องนะครับมีประตูแบบบานเลื่อนบานใหญ่ๆหรือว่าอยากได้แบบประหยัดนะครับผมเราก็สามารถจะ ทำตามลูกค้าได้แต่ว่าบ้านทุกหลังเลยต้องบอกว่าเย็นสบายแน่นอนเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นผนัง ไอโซวอลหรือว่าผนังที่มีฉนวนกันความร้อนที่หลังคาและผนังด้วยนะทำให้บ้านของเราอยู่แล้วเย็นไม่ร้อนนะครับ กันเสียงกันเขาเรียกว่ากันเสียงแล้วกันไฟนะครับไม่ลามไฟนะผมติดแอร์ตัวเล็กๆหรือเปิดพัดลมเบาๆก็ทำให้บ้านน่าอยู่บ้านเย็นสบายนะของเรานี่ ก็มีลูกค้านะครับมาสั่งเป็นโครงบ้านนะครับแล้วเอาไปประกอบเอง นะครับ แล้วก็มีลูกค้าที่สั่งให้เราสร้างเป็นบ้านสำเร็จรูปเลยนะครับผมให้เรา คือเราจะเดินระบบไฟนะครับผมปูกระเบื้องปูพื้นให้เป็นกระเบื้องยาง นะครับผมแล้วก็ผนังของเราเนี่ย ผลิตเองนะครับผมผนังสวยๆเราเลือกสามารถเลือกสี เลือกลายได้นะผม หลังคาเราก็ยังให้หลังคาเป็นหลังคาซ่อนสกรูนะหลังคา snap lock แบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย บ้านที่มีคุณสมบัติเย็นสบายแล้วก็ได้หลังคาทันสมัยสวยงามงานฝ้าก็เป็นงานฝ้าที่เรา เรียกว่ามุงหลังคาไปแล้วเนี่ย จะจบงานฝ้าไปพร้อมพร้อมงานหลังคาเลยนะครับผมหลังคาสวยๆนะหลังคามีรอนนิดนึงนะครับถ้าใครสนใจนะครับผมพี่ๆสนใจก็เข้าไปดู บ้านตัวอย่างที่เราสร้างแล้วเราไปส่งลูกค้านะครับ ได้ที่แอปดำนะแอปดำก็คือช่องของเรานะช่องหลักนะเป็นชื่อช่องว่าโชค Tawee ค้าเหล็กนะผม หรือเราสามารถติดต่อนะครับได้เลยนะฮะที่ Steel Home ก็คือ S T W E L นะครับ H ฮ่องกง O M E นะครับก็คือ Steel Home เนี่ยเป็นช่องทางการติดต่อนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยว่า อยากจะสร้างบ้านขนาดเท่าไหร่นะครับพื้นที่ มีพื้นที่อยู่เท่าไหร่นะครับผมทรงอะไรนะครับผมเราก็จะทำการเหมือนกับว่าออกแบบ คือทำทำตามแบบลูกค้านั่นแหละครับถ้าลูกค้ามีแบบอยู่แล้วมีรูปแบบอาจจะแคปรูปมาแล้วก็ เอามาให้เราเราก็ทำการเขียนเป็น สาม ดี นะครับผมในเป็นโปรแกรม SketchUp อะไรประมาณนี้เราก็ ทำเป็นตัวอย่างเป็นโมเดล ให้พี่ๆได้ดูก่อนว่า ชอบไหมสัดส่วนนี้ความกว้างความสูงทรงบ้านแบบนี้นะจนลูกค้าพอใจนะฮะชอบแล้วเราถึง ค่อยมา ตัดเหล็กแล้วขึ้นโครงสร้างให้นะครับพี่ๆนะ อ่าสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับนะ พี่ๆท่านใดสนใจนะฮะ บ้านของเรานะต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นร้านจำหน่ายเหล็กเราก็เอาเหล็กที่มีขนาดไซส์ใหญ่ อ่าเหล็กหนาแล้วก็ เราใส่ให้ถี่ยิบเลยนะดูคานพื้นเนี่ย อ่าเป็นเหล็กกัลวาไนซ์แล้วก็มีทั้งเหล็กดำและเหล็กกัลวาไนซ์เพราะว่าตัวเฟรมเนี่ยตัวโครงสร้างเนี่ยเราจะให้เป็นเหล็ก คือเหล็กไซส์ใหญ่แต่ว่าเหล็กกัลวาไนซ์เนี่ยมันถ้าไซส์ใหญ่เนี่ยมันไม่มีส่วนใหญ่เป็นไซส์เล็กนะครับผมเราเอามาไซส์ใหญ่ให้นะก็ก็ต้องเป็นเหล็กดำนะครับผมหนาประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม มิลเลยนะครับพี่ๆนะ อ่าโครงสร้างดีๆอ่าแข็งแรงแล้วก็เวลาอยู่บนบ้านเนี่ยเวลาเราเดินเนี่ยมันจะไม่ยุบตัวแล้วไม่เยิบยาบนะครับผมต้องบอกว่าอ่าก็ต้องได้ของดีแน่นอนเลยเรายังใช้ ซี โอ ทู นะเครื่องเชื่อม ซี โอ ทู เนี่ยเชื่อมแล้ว อ่าการซึมลึกดีนะครับหลอมละลายอ่าไปถึงอีกฝั่งหนึ่งของรอยเชื่อมเพราะฉะนั้นจะได้งานที่ อ่าเขาเรียกว่า คือแข็งแรงมากเลยแล้วก็น่าใช้นะครับผมไม่อ่าอยู่กันไปนานๆเลยนะครับพี่ๆนะ อ่ะ มี พี่ๆเข้ามาฮะ
สองคนเนี้ยต้องสิบนาทีละ
เหรอครับผม
ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับเราก็ซ้อมซ้อมไปในตัวนะครับพี่ๆนะจริงๆก็
สองคนเนี่ยสิบนาทีละ
อืม
อืม
พี่โออีกคนหนึ่งนะครับโอ้มี
สองคนโอ้เข้าไปแล้ว
สองคนนะครับ อ๋อเหรอครับผม แต่กล้องชัดอยู่นะครับ ไม่น่าเชื่อเลยคนดูแบบ
เธอในในเฟซเธอคนมันน้อย
มากมายเลยนะครับ เหรอ แล้วทำยังไงอ่ะ ก็เราก็ไม่เป็นไรเราจะไม่ซีเรียสนะฮะเราก็ ดูซิว่าจะมี อ่าใครที่สนใจครับมันหรือว่าเขาไม่เห็นเราหรือเปล่าเนาะ นะ
เขาอาจจะไม่เห็น
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ เหนื่อยเลยนะ วันนี้เรามาไลฟ์ใน แอปอีกแอปหนึ่งก็เลย เราลองไลฟ์ตรงไปเลยไหม
นะ ไม่เลยตรง
เฟซตรงๆไปเลยนะ
อันนี้ไม่เฟซตรงอ่ะ
ไม่ใช่ เป็น อ่ะเดี๋ยวเราขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เราเล่นหัวหัวไป